พบกันคลิปนี้ช่วงเช้าๆนะครับ8 โมงกว่านะครับ อยู่ที่ราชบุรีนะครับเดี๋ยวมีขบวนรถจะเข้านะครับ เมื่อกี้มีเสียงประกาศแล้วนะครับ รถเร็วที่172นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพ นี่ครับห่วง ทางสะดวกมา ติดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ราชบุรีนะครับ โอ้เข้าโค้งมาแล้วครับ โอ้โหนี้แดดดีเหลือเกินนะครับ แต่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับ เมื่อกี้ ซื้อน้ำชามากินถุงหนึ่งนะครับ ใช้อัลสตอมทำขบวนนะครับ โอ้โหเห็นชานชาลานะครับ ยาวมากๆเลยนะครับดูดิครับ โอ้โห ยาวจริงนะครับ มาแล้วครับ อัลสตอม4224นะครับ ปั๊บเข้าให้นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านนำตัวมากับรถ
8:48 นะครับ
ด้วยนะครับ ขบวนรถของเราต้นทางตลาดทาง
ล่าช้าอยู่ 60 นาทีนะครับตอนนี้นะครับ
รถเร็วขบวนที่172รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
โอ้โหแดด แรงมากเลยครับเช้านี้ สินค้าเรียบร้อยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถเร็วขบวนที่172มาออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีโพธารามและ
โพธารามนะครับแล้วก็บ้านโป่งนะครับ
บ้านโป่งและนครปฐมสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟประจำทางในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้อีกครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ก็ถือว่ารถเร็ว 172 ทำเวลาค่อนข้างดีนะครับ ช่วงหลังๆมานี่ ล่าช้าไม่ค่อยเยอะนะครับ 13 คันหรือเปล่านะครับ